ผมอยากให้ทุกคนลองนึกถึง ผลไม้รสชาติเปรี้ยวหวานครับ ที่คุณคิดว่ามันอร่อยที่สุดหนึ่งอย่าง นะฮะ แล้วเดี๋ยวผมจะนับหนึ่งถึงสาม และลองพูดชื่อมันออกมาพร้อมกัน โอเคไหมครับนึกออกเลยใช่ไหมฮะ หนึ่ง สอง สามมา มีใครพูดทุเรียนเมื่อกี้เหรอ ทุเรียนเปรี้ยวมันมันมันไม่ดีนะฮะมันไม่ได้นะครับ โอเคเราได้ยินชื่อที่มันหลากหลายมากบางคนก็เหมือนกันบางคนก็ต่างกันครับ จากประสบการณ์ของผมที่ผมเป็นบาร์เทนเดอร์เนี่ยหลายๆครั้งผมเจอลูกค้าเดินมาหา แล้วก็พูดว่า ขอโทษค่ะขอ cocktail อะไรก็ได้เปรี้ยวๆหวานๆอร่อยๆหน่อยค่ะ อะไรก็ได้ เปรี้ยวๆหวานๆอร่อยๆ มันจะดีมากเลยครับถ้าเกิดสมมุติว่า คนที่เขามาบอกเนี่ยเขาสามารถอธิบายคำว่าอร่อยของเขาได้เหมือนที่ทุกคนพูดออกมาแล้วผมเข้าใจและผมสามารถ ทำ cocktail ที่คุณถูกใจคุณต้องการได้ แต่มันไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ cocktail เนี่ย จะว่าใครสั่งก็สั่งได้ แต่จะสั่งให้ถูกปากเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลย เพราะว่ามันมีความซับซ้อนมันมีส่วนประกอบที่เยอะมากหรือว่าแบบหลากหลาย มันก็เลยทำให้คนบางคนเนี่ยรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่ยุ่งยากเกินไปแล้วก็แบบเออไม่เอาละสั่งเบียร์ดีกว่าน้องเบียร์ขวดนึง ก็ เข้าใจครับเพราะฉะนั้นวันนี้ผมก็เลยมาอยากจะมาแชร์เรื่องราวของ cocktail ให้กับทุกคนได้เข้าใจมากขึ้น เพื่อที่คราวหน้าเนี่ยเวลาที่คุณไปบาร์คุณจะได้รับประสบการณ์ที่ดีมากขึ้นในการสั่ง cocktail ให้ถูกปากแล้วก็ enjoy มากขึ้นนั่นเอง โอเคไหมครับ ก็ต้องโอเคแล้วครับผมเตรียมเรื่องมาพูดเรื่องเดียว อ่ะแต่ก่อนที่จะพูดถึงเรื่องของ cocktail นะฮะมีเรื่องหนึ่งที่ผมอยากจะแนะนำและอยากให้ทุกคน เอาไปปฏิบัติลองทำนะครับสำหรับคนที่ดื่มนะฮะ cocktail หนึ่งแก้ว น้ำหนึ่งแก้ว ลองพูดพร้อมกันนะครับ cocktail น้ำ โอเค การที่เราดื่ม cocktail หนึ่งแก้วแล้วเนี่ยผมอยากให้ทุกคนดื่มน้ำตามอีกหนึ่งแก้ว เหตุผลก็เพราะว่ามันจะช่วยให้ร่างกายของคุณไม่ขาดน้ำนะฮะซึ่งนั่นน่ะคือสาเหตุหลักของอาการเมาค้างหรือว่า hangover นั่นเองเพราะฉะนั้นถ้าไม่อยากมีอาการอย่างนี้อยากให้เอาอันนี้ไปปฏิบัติตามกันนะครับ cocktail น้ำ โอเค อ่ะ เรารู้กติกากันดีละ มาเริ่มกันที่เวลาเราเดินเข้ามาที่บาร์ครับ เราเปิดเมนูออกมาเนี่ย มันมีอะไรเยอะแยะมากมาย แต่ก่อนที่คุณจะไปถึงตรงนั้นเนี่ย สิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะให้ทุกคนไปลองหาประสบการณ์กันดู นั่นก็คือการรู้จักประเภทของเหล้า ประเภทของเหล้ามีอะไรบ้าง เคยได้ยินพวกแบบจิน รัม เตกิล่า วอดก้า วิสกี้ เบอร์เบิล บรันดี อะไรพวกเนี้ยมันเยอะแยะมากอยู่เหมือนกันนะฮะ ซึ่งประเภทของเหล้าเหล่านี้สิ่งที่ต่างกันก็คือ หนึ่งคือเรื่องของวัตถุดิบ สองก็คือกรรมวิธีการผลิต ซึ่งทำให้รสชาติที่ออกมาเนี่ยมันต่างกัน อยากให้ทุกคนลองค้นหาว่ารสชาติที่เราชอบคืออะไร และรสชาติที่เราไม่ชอบคืออะไร เราจะได้รู้ว่า เอ้ย เราควรจะเลือกไปทางไหนนะครับ ซึ่งอันเนี้ยเป็นการบ้านไปทำกันเองนะฮะ อธิบาย อธิบายไม่ได้ อธิบายยากมาก แต่สิ่งหนึ่งที่ผมบอกได้ก็คือว่า โดยเฉลี่ยแล้วอ่ะ เหล้าพวกนี้แอลกอฮอล์มันจะใกล้เคียงกัน ค่อนข้างใกล้เคียงกันเลยนะฮะ อยู่ที่ประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เบส นั่นหมายความว่าอะไร หมายความว่ากินอะไร มันก็เมาเหมือนกันนะครับ ก็เมาเท่ากัน เคยไหม ผมมีเพื่อนไปปาร์ตี้กัน เฮ้ย เฮ้ย ปาร์ตี้ เฮ้ย ไอ้คนนึงสนุกมาก สั่งมาเลย เฮ้ย เตกิล่าช็อตมา เอาแจก แจก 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 ไอ้คนนึงมาเลยปุ๊บ เออ เตกิล่าไม่เอาอ่ะ เออ เออ กินไม่ไหวเมา เดี๋ยว เดี๋ยวเมาไม่เอา แล้วมันก็หันไปหยิบขวดเหล้าแล้วก็ยกขึ้นมากรอกสามวิ ไม่ต้องถามว่าสภาพหลังจากนั้นเป็นยังไงนะฮะ ไหนบอกเอาไม่อยากเมาเราไปเลยเรียบร้อย คือจริงๆมันมันแอลกอฮอล์มันเท่ากัน แต่ผมว่าความที่คนเข้าใจว่ามันแรงกว่าอาจจะเป็นเรื่องกลิ่นหรืออะไรพวกนี้ที่มันแรงกว่า แต่อย่างที่บอกมันเมาเท่ากันนะครับ เคยมีคนถามผมว่าแบบ เออแบบทำยังไงให้หายเมา เออต้องกินกาแฟไหมกินน้ำเปล่าไหมอะไรเงี้ย ผมบอกจริงๆง่ายมากเลย แค่เราเจอคนที่เมากว่า เราจะหายเมาทันที ไอ้พวกเจอแบบเมามาอยู่เนี่ยอันนี้เมากว่าปุ๊บเรียบร้อยหายเมาแล้วอ่ะเรารู้จักประเภทของเราเสร็จปุ๊บเราเปิดเมนูมา มันจะมีเยอะแยะมากมายอะไรเนี้ย ผมแบ่งอย่างนี้ อย่างแรกที่คุณจะเจอเนี่ย คุณจะเจอ classic cocktail classic cocktail คืออะไร classic cocktail คือค็อกเทลที่ที่ไหนก็มี เป็นที่รู้จักทั่วโลก นักดื่มรู้จัก ทำร้านไหนก็ได้ สั่งร้านไหนก็ได้นะครับ มีสูตรมาเป็น สิบ ปี เป็นร้อยปี อย่างคุณเคยได้ยินพวกชื่อแบบโมฮิโต้ Long Island Iced Tea มาร์ตินี่ Old Fashioned อะไรพวกนี้เนี่ยคือ classic cocktail ที่นี่ในนี้มีใครที่ปกติดื่มเหล้าไหมครับ ยกมือเลยครับ ไม่ต้องอาย มีใครดื่มเหล้าไหมฮะ โอเค มีใครผสมน้ำไหมครับ คุณรู้ไหมครับว่าเหล้าผสมน้ำเนี่ยจริงๆมันก็เป็น cocktail นะฮะ เหล้าผสมน้ำเนี่ย ที่ญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะเรียกมันว่ามิสุวารี เเป็น cocktail ชนิดหนึ่งอย่างหนึ่งที่นิยมมากในญี่ปุ่น ถ้าผสมโซดาเหล้าผสมโซดาซึ่งเป็นเรื่องปกติของเรากินมากเขาเรียกว่าไฮบอล TED Talk อืมเนี่ยมันเป็นเรื่องจริงๆมันเป็นเรื่องใกล้ตัวมากเลยกับเรื่องเครื่องดื่ม cocktail อะไรพวกนี้ครับอ่ะเรารู้จักคลาสสิก cocktail แล้ว มันมีสไตล์อยู่สไตล์ของมันเนี่ยอย่างเช่นสไตล์แรกที่ผมเรียกมันก็คือ spirit forward spirit คือเหล้า forward คือนำ spirit forward ก็คือเหล้านำอย่างที่บอกเลยมันก็จะเป็น cocktail ที่เป็นเหล้าผสมเหล้าผสมเหล้าเข้าไปอาจจะมีความหวานที่มาจากเหล้าชนิดต่างๆหรือว่ามีความหวานจากน้ำเชื่อมแต่พวกนี้มักจะไม่มีพวกน้ำผลไม้หรือความเปรี้ยวเข้ามา สไตล์ของ cocktail พวกนี้ character ของมันก็จะเป็นพวกแบบแบบหนักแน่น เข้มข้น ดุดันไม่เกรงใจใคร เนี่ยต้องต้องใช้แบบนี้นะคนที่ชอบสไตล์พวกนี้ก็มีครับสำหรับคนที่ชอบแบบเออความแบบอยากได้รสชาติของเหล้าอยากได้ character ของมันเพราะเหล้าแต่ละชนิดมันก็มีรสชาติที่ต่างกัน อย่างพวกเอ่อ spirit forward cocktail ก็อย่างเช่นพวกแบบ old fashion เอ่อ Manhattan Negroni Martini พวกเนี้ยชื่อพวกเนี้ยคือ spirit forward cocktail แต่พูดถึง Martini ก่อนครับ หลายๆคนมีความเข้าใจผิดนิดนึง เคยได้ยิน Apple Martini ลิ้นจี่ Martini ไหมครับ ใครเคยดื่มบ้างฮะ มันไม่ใช่มาร์ตินี่นะครับมันคือคนละแบบกัน cocktail มาร์ตินี่คือ cocktail ที่เป็นเอ่ออาจจะใช้วอดก้าหรือใช้จินผสมกับเหล้าชนิดหนึ่งที่เรียกว่าเวอร์มุตเป็น base มาจากไวน์ครับแล้วก็ใส่พวกเครื่องเทศเข้าไปแล้วก็เสิร์ฟพร้อมกับบางทีก็ใส่มะกอกมาบางทีก็ใส่เปลือกเลมอนมาเพราะนั้นมันจะมีรสชาติที่เข้มข้น แรงๆนะฮะ แต่พวกลิ้นจี่มาร์ตินี่แอปเปิลตีนี่อะไรพวกนี้ มันคือ cocktail ที่เป็นรสชาติเปรี้ยวหวาน มันไม่เหมือนกันผมเคยเจอผู้หญิงมาที่ร้านแล้วก็ลูกค้าผู้หญิงมาแล้วก็แบบเออขอมาร์ตินี่หน่อย กินเข้าไปปุ๊บหน้าสั่นเลย พี่ทำไมมันแบบไม่เปรี้ยวไม่หวานเลยอะ เลยเข้าใจว่าอ๋อเขาเขาเขาเข้าใจผิดว่ามันแบบเหมือนกันนะครับ อ่า cocktail พวกมาร์ตินี่เอ่อไลชี่มาร์ตินี่แอปเปิลมาร์ตินี่เนี่ยมันเป็นอีกประเภทหนึ่งผมเรียกมันว่า refreshing cocktail ก็คือกินแล้วสดชื่น มีความเปรี้ยวหวานอยู่ในนั้นมีแบบอาจจะมีมะนาวมีน้ำผลไม้หรือมีความซ่าอยู่ในนั้นพวกนี้คือ refreshing อย่างเช่นพวกแบบเอ่อ Long Island Iced Tea Mojito อะไรพวกนี้เอ่ออย่างเช่นหรือหรืออย่างเมื่อกี้ที่บอกคือไอตัว Lychee Martini Appletini พวกนี้ พวกนี้คือ refreshing cocktail ทีนี้มีอีกอันนึง เราเรียกมันว่า shooter shooter คืออะไร cocktail ที่มันมาในช็อต ใครรู้จัก บี ห้าสิบสอง ไหมครับ เคยดื่มไหมฮะ จะเป็น cocktail ที่มาในแก้วช็อต แล้วก็มี layer อยู่นะครับสีขาว สีน้ำตาล สีใส แล้วก็จุดไฟข้างบนฟึมแรงไหมครับ ใครเคยกินมั่ง แรงไหมฮะ แรงนะ แรงนะ อ่ะ เหล้าเนี่ยที่มันจุดไฟติดได้เพราะอะไรครับ แอลกอฮอล์ เพราะนั้นเวลาเราจุดไฟเข้าไปปุ๊บ สิ่งที่ระเหยออกไปก็คือ แอลกอฮอล์ เมื่อแอลกอฮอล์ระเหยออกไป แอลกอฮอล์มากขึ้นหรือน้อยลง น้อยลง น้อยลงแล้ว cocktail มันจะแรงขึ้นหรือมันเบาลง นั่นไง ขาดทุนนะเนี่ย เวลาสั่งเนี่ยแล้วไปจุดไฟอ่ะ เออ เพราะฉะนั้นลองแล้วแล้วแต่ครับ การจุดไฟจริงๆมันค่อนข้างเสี่ยงอันตรายนะ จุดไปปุ๊บแล้วเผลอไปยกกินปุ๊บปากพองอะไรอย่างนี้ก็มีนะฮะ อย่าไปจุดมันเลยครับ มันมันเราเสียตังค์ไปแล้วอ่ะ เอาให้คุ้ม อืมอ่ะ เมื่อกี้รู้จักคลาสสิกค็อกเทลไปแล้ว เวลาผมพูดเยอะคอมันก็จะแห้งรู้จักคลาสสิกค็อกเทลไปแล้ว มาอีกประเภทหนึ่งครับ ประเภทนี้ผมชอบมาก มันเรียกว่า signature cocktail signature cocktail เวลาคุณเปิดเมนูคุณก็จะเจอร้านก็จะติดไว้นะฮะ signature cocktail คืออะไร คือค็อกเทลที่มันมีเฉพาะร้านร้านนั้น มีขายที่ร้านนั้นเท่านั้น เขาจะคิดสูตรมาหรืออย่างไรก็แต่จะไม่มีขายที่อื่น ผมชอบเพราะว่าผมอยากไปลองครีเอทีฟของเขา คือต้องบอกงี้ก่อน เวลาผมเป็นบาร์เทนเดอร์ ผม treat ตัวเองว่าผมจริงๆ ผมเป็นศิลปินคนหนึ่ง ผมเป็น artist คนหนึ่ง ที่ผมกำลังสร้างงานศิลปะ แต่งานศิลปะของผมมันอยู่ในรูปแบบของเครื่องดื่ม ทีเนี้ยผมไม่ได้อยากให้คนมาเมาจริงๆ ผมอยากให้คนมาเสพงานศิลปะ มาเสพเรื่องเอ่อเรื่องส่วนผสมและรสชาติ แล้วผมก็อยากไปเสพงานศิลปะของคนอื่นเช่นเดียวกัน ก็คือพวก signature cocktail ที่อื่น เพราะผมคิดเองไม่ได้ทีนี้เวลาคุณไปเจอ signature cocktail คุณจะต้องทำยังไงอ่ะประเภทของเหล้าที่เมื่อกี้เราเล่ากันไปแล้วนะครับสองคุณเลือกสไตล์ของเครื่องดื่มของค็อกเทล refreshing หรือ spirit forward ที่คุณชอบ จากนั้นครับข้อถัดมา คุณลองนึกถึงส่วนผสมหรือรสชาติที่คุณชอบ สมมุติคุณชอบแอปเปิลมะละกอ กล้วย ส้ม เราไม่ต้องเต้นเนาะอ่ะแอปเปิลมะละกอกล้วยส้มที่คุณชอบอ่ะจากนั้นครับดูอ่ะไล่ดูซิในเมนูวันนี้มีอันไหนบ้าง มีตัวไหนบ้างที่มีอ่ะตัวนี้มีแอปเปิลตัวนี้มีมะละกอ มีกล้วย มีส้มอ่ะโอเค จากนั้นครับมาถามตัวเองต่อว่า แล้วฉันไม่ชอบอะไร มีรสชาติอะไรที่ฉันไม่ชอบ สมมุติว่าไม่ชอบขิง ไม่ชอบแตงกวา อ่ะแอปเปิล เอาแอปเปิลมีขิง ตัดมันออกไป เพราะอะไร เพราะต่อให้มันมีส่วนผสมที่คุณชอบแค่ไหนก็ตามอ่ะ แต่ถ้าคุณเจออะไรสักอย่างที่คุณไม่ชอบอ่ะ สมองคุณจะ detect มันได้ จะจับความรู้สึกจับรสชาติมันได้ และคุณจะอาจจะไม่ enjoy กับรสชาติของ cocktail แก้วนั้น แล้วมันอาจจะทำให้ประสบการณ์ของคุณมันแบบรู้สึกว่าเออไม่โอเคเลยไม่ได้ enjoy อะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้น first impression เป็นเรื่องสำคัญ ก็เพราะฉะนั้นตัดมันออกไปก่อนครับอ่าเมื่อกี้อะไรนะมีมีขิงใช่ไหมตัวต่อมามะละกออ่ามีแตงกวาอ่าไม่ชอบแตงกวาอีกเหมือนกันอ่าตัดมันออกไปเหลือกล้วยกับส้ม ก็ ดูแล้วไม่มีอะไรไม่ชอบ ก็เลือกสักตัวหนึ่ง เลือกมันมา <coughs> เลือกมันมา แล้วก็สั่งเขาไปครับ สั่งกับบาร์เทนเดอร์ สั่งกับตัวพนักงานเสิร์ฟสั่งไป จากนั้นก็รอ แล้วเมื่อ cocktail มาถึงปุ๊บ สิ่งที่คุณควรต้องทำต่อคืออะไรครับ ถ่ายรูป มันเกิดขึ้นตลอดไอ้เรื่องถ่ายรูปเนี่ยมันมันจะไม่ได้กิน camera eat first อ่ะสิ่งที่คุณควรทำต่อไปก็คือการเปิดใจ เปิดใจกับ cocktail แก้วนั้น เปิดใจเรื่องอะไร เปิดใจเรื่องอะไรบ้าง เปิดใจเรื่องแรกก็คือเรื่องของรูปลักษณ์หน้าตาครับ ผมเคยเจอลูกค้าที่มาเป็นกลุ่ม มาเป็นกลุ่ม ใช่ สั่ง cocktail ปุ๊บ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 แล้วก็อ่ะหยิบมาเสิร์ฟแฟบปุ๊บเป็นคนหนึ่งเขาได้ผู้ชายคนหนึ่งเขาได้ cocktail ที่เป็นสีชมพู เสียงเพื่อนมาเลย โอ้ยเต่ามึงสั่งอะไรเนี่ยโคตรตุ๊ดเลยว่ะ การกิน cocktail สีชมพูกลายเป็นตุ๊ดไปซะแล้ว หรือ ลูกค้าอีกคนหนึ่งมาผู้ชาย สั่ง cocktail มาปุ๊บเสิร์ฟฟึบ เสิร์ฟมาปึ้ง โอ้ยน้อง พี่ขอเปลี่ยนแก้วได้ไหมอ่ะขอเป็นแก้วแบบไม่มีก้าน พี่พี่ว่ามันสาวไปว่ะ การกิน cocktail มีแก้วเอ้ยมีก้านกลายเป็นเรื่องที่สาว ดูไม่แมน รู้จักเจมส์บอนด์ไหมครับ พยัคฆ์ร้ายศูนย์ศูนย์เจ็ดทุกคนรู้จักเจมส์บอนด์เนาะเจมส์บอนด์เครื่องดื่มโปรดของเขาคืออะไร มาตินี่ มีใครเคยไปแซวเจมส์บอนด์ไหมไอ้พวกนี้มันไปแซวเจมส์บอนด์ไหมเฮ้ยเจมส์มึงแม่งถือแก้วมาตินี่โคตรสาวเลยว่ะเจมส์ ไม่มี เออไอ้พวกชายแท้เตะบอลเนี่ยอยากจะเป็นทุกคนอยากจะเป็นอย่างเจมส์บอนด์แต่ไม่มีใครเห็นแบบไม่กล้าถือแก้วอย่างนี้เพราะว่าเดี๋ยวดูสาว เพราะที่ผมจะพูดก็คือว่าผม อยากให้ทุกคนมองว่าจริงๆแล้ว cocktail มันไม่มี gender มันไม่มีเพศมันไม่มีการบอกว่าคุณต้องคุณเป็นผู้ชายคุณต้องกินแบบนี้คุณเป็นผู้หญิงคุณต้องกินแบบนี้คุณเป็น แอล จี บี ที คุณต้องกินแบบนี้มันไม่มีเลยมันคือไม่มีอะไรทั้งนั้นคุณอยากกินอะไรคุณกินสีชมพูที่อาจที่มาเนี่ยมันอาจจะมาจากผลไม้หรือมันอาจจะมาจากเหล้าชนิดที่ขมมากก็ได้ หรือแก้วที่มันมาที่เสิร์ฟแบบเมื่อกี้มีก้านมันเป็นเพราะว่ามันช่วยเรื่อง เสริมอรรถรสในการดื่มช่วยการสร้างเสริมรสชาติที่ดื่มได้ดีที่สุดนั่นคือสิ่งที่เราเลือกมาแล้วครับเพราะฉะนั้นเปิดใจกับรูปลักษณ์ของมัน และถัดมาครับเปิดใจเรื่องอะไรต่อ เปิดใจเรื่องของ รสชาติ อย่างที่บอกนี่คือประสบการณ์ พอแก้วมาคุณชิมเข้าไปดูลองเปิดใจกับมัน enjoy กับมัน อ้าวแล้วถ้าเกิดรู้สึกว่าไม่ไม่ถูกปากล่ะทำยังไง ลองมาดูกันครับว่าไม่ถูกปากเรื่องอะไรเช่น ความเปรี้ยวหวาน ความเปรี้ยวหวานแต่ละคนมันไม่เท่ากันเลย บางคนหวานของผมคือเท่านี้หวานของอีกคนคือเท่านี้เปรี้ยวของแต่ละคนเท่านี้เท่านี้ ไม่ยากครับก็แค่ส่งบอกกับบาร์เทนเดอร์หรือว่าบอกกับพนักงานว่าเออช่วยปรับให้หน่อย ปกติส่วนใหญ่เนี่ยร้านทั่วไปเขาจะทำให้อยู่แล้วครับไม่มีปัญหาปรับไปส่งกลับไปแล้วก็แก้มาให้ แล้วถ้าแก้ไปล่ะแล้วยังรู้สึกว่าแบบเออไม่ถูกปากเลยหรืออะไรอย่างเงี้ย ผมอยากจะบอกว่า อย่าเพิ่ง fail กับมัน อย่าเพิ่งรู้สึกว่าเฮ้ยแก้วกินสั่งค็อกเทลแล้วแล้วแบบไม่อร่อยเลยไม่ถูกปากเลย แล้วหันหลังให้กับมัน อย่าเพิ่งยอมแพ้ อยากให้ทุกคนลองคิดว่าการสั่งค็อกเทลเนี่ย มันเป็นการ ใช้เงินของเราซื้อแล้วก็สั่ง เพื่อให้ได้ประสบการณ์ ที่เราจะได้เรียนรู้ว่านี่คือสิ่งที่เราไม่ชอบ มันยังมีค็อกเทลอีกเป็นสิบแก้วเป็นพันแก้วเป็นร้อยแก้วที่รอให้คุณมาสั่งในคราวหน้า แก้วที่คุณสั่งครั้งนี้คุณอาจจะรู้สึกไม่ชอบมัน อาจจะไม่ถูกปากแต่แก้วหน้าก็อาจจะถูกปากก็ได้ครับ เรากำลังพูดถึงเรื่องค็อกเทลนะไม่ใช่ความรัก อืม และนี่ครับคือสิ่งที่ผมอยากจะมาแชร์ในวันนี้เพราะผมหวังว่าสิ่งที่ผมบอกไปมันอาจจะทำให้คราวหน้าในการไปบาร์ของคุณเนี่ยรู้สึก enjoy กับมันมากขึ้นนะฮะได้ประสบการณ์ที่ดีมากขึ้น ก่อนจากกันไปครับสุดท้ายเมื่อกี้ข้อปฏิบัติที่เราบอกกับคุณ ยังจำกันได้ใช่ไหมครับ จำได้เนาะ ค็อกเทล ดีครับ กับน้ำ เยี่ยม ขอบคุณครับ